สวัสดีครับทุกๆทท่าน เดี๋ยวเรามาตาม แนวทางกันต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ มีคำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นแค่สถิติตัวเลขนะครับ ไม่สนับสนุนนำไปการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ตามที่เราทำมานะครับนะครับ ดูครับ เราก็ได้เด่นเหมือนเดิมมาครับ จากสูตรเดิมนะครับ ไม่มีสูตรใดเปลี่ยนแปลงนะครับ เราทำ แบบเดิม นะครับ ผิดถูก ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่สถิติของเรา เข้ามากกว่าหลุดนะครับ มาตามดูนะครับ เราก็มีวันนี้มาตัดแต้มนะครับ ตัดแต้มที่ แต้มที่ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปดนะครับ แต้มของเรา เราก็ตัดได้ประมาณนี้นะครับ ก็ยังเยอะตัวอยู่นะครับ ตัดด้วยแต้ม แต่ที่นี้เราจะมา ตัด ตัดด้วย ปฏิทินจีนนะครับ ปฏิทินเทียบ เทียบเลขปฏิทินจีนนะครับ ปฏิทินจีนมี เก้า เจ็ด สอง หก นะครับ สถิติปฏิทินจีนนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่มานะครับ จะมีเลขเข้า เข้าทุกงวดนะครับ ปฏิทินจีนนะครับ คราวนี้ก็เราก็เอาเลขตัวนี้มาเปรียบเทียบ เราก็มาตัดให้มันเหลือน้อยลงจากนี้นะครับ เราก็จับที่ สมมติมีเก้านะครับ เราก็จัดหาที่เลขเก้านะครับ ในวงนี้ เก้า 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 เจ็ด เราก็ ไปวงกลมไว้ เจ็ด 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 สอง เราก็ไปติ๊กสองไว้นะครับ หก เราก็ไปติ๊กหกไว้นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ ก็มี ก็เริ่มเหลือน้อยลงแล้วครับ เราก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ หา ตัวเด่นๆมาจัดนะครับ นี่สามเจ็ดแปดสองนะครับ นะครับ ที่เราตัดจากปฏิทินจีนแล้วนะครับ ที่มีเลข เกี่ยวกับเลขปฏิทินจีนนะครับ นี่ ก็เลขปฏิทินจีนสถิตินี้ จะมี มาหนึ่งถึงสองตัวนะครับ เมื่อที่แล้วมีสามหก ปฏิทินจีนมีเข้าสามหกนะครับ นี่ครับ เน้นสีไว้ก่อน เอานะครับ นี่เลขเป็นเลขที่ คัดออกจากปฏิทินจีนนะครับที่มีเลขเกี่ยวกับ เก้า เจ็ด สอง หก นะครับเราก็ตัดออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ตอนที่สรุปนะครับเราก็จะ ตัดให้มันเหลือน้อยลงนะครับเพราะว่า เลข ก็ยังเยอะอยู่นะครับก็ต้องหาตัวมาตัด นะครับ วันนี้เลขกระแสก็ไม่ดังเท่าไหร่ มันน่าจะเข้าของเราแหละ นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นอา อาจจะต้องสรุปให้แล้วนะครับเพราะเราทำแค่สูตรเดียวนะครับ ขอบคุณและ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ